สวัสดีจ้า พบกันเหมือนเดิมกับช่อง Wimol Chaya พี่น้องจ๋าได้เวลามาออกกำลังกายเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋า จะออกตอนเช้าหรือตอนแลงก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะจ๊ะเอาที่สบายใจและเอาที่สะดวกนะจ๊ะ วันนี้จะมานำเสนอคือว่าท่ายูเทิร์นเนี่ยจ้ะพี่น้องมันต้องเล่นเอวนะจ๊ะเล่นเอวจ้า ท่าเดียวจ้ะวันนี้ ปกติถ้าอยู่ในลานแอโรบิกนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามันจะมีครูสอนแล้วก็จะมี เพลงเต้น แล้วมีคนเยอะแล้วมันจะเต้นสนุกสนุกจ้ะพี่น้องม่วนจ้ะแต่ช่วงนี้เขาปิดจ้ะพี่น้องแล้วบ่ได้ไปม่วนหาวในห้องบ่เป็นหยังกับพี่น้องมาจ้ะพี่น้องมาออกกำลังกายนำกันพี่น้องจ๋า เพราะว่าสถานที่มันแคบบ่เป็นหยังจ้ะเอาที่เราออกได้นะจ๊ะเนาะเอาที่ว่าอันมือละหน่อยนะพี่น้องดีก็ไม่ได้ออกเนาะเพราะว่าลานเขาปิดนะจ๊ะเนาะเราก็ออกอันนี้ปกติเป็นคนชอบมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋าในการเต้นแอโรบิกจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันสนุกมีเพื่อนหลายมีเพลงมันๆจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามาจ้ะพี่น้องมาเบิ่งท่ายูเทิร์นต้องสายเอวนะจ๊ะ บ่แม่นเต้นหมอลำนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> อย่าเข้าใจผิดแอโรบิกจ้ะ มันก็บริหารเอวหรือว่ามือเลยจ้ะมือของเรานะจ๊ะพี่น้องว่าจ้ะพี่น้องอย่าเว้าหลายเมื่อยมันสิเมื่อยก่อนเต้นจ้ะมาจ้ะ เอวนะจ๊ะเนี่ย ดูไว้จ้ะเอว <laughs> ที่จริงมันนับสี่เนาะแล้วเราค่อย turn แต่ว่าสถานที่มันแคบนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเอาจ้ะ1 2 3หมุน แล้วก็อย่าลืมมือด้วย หมุน1 2ทำมือด้วยจ้ะ เอวด้วย เร็วขึ้น แค่นี้ก็เหนื่อย ทำไปเรื่อยๆ จึงจึงจึง โอเคจ้า โอ้ยพี่น้องจ๋า ทำแบบสิไปเรื่อยๆโอ้ย วินวินวิน <laughs> โอ้ย โอ้ยหมุนติวติวหัว ขนาดออกเป็นประจำนะคะพี่น้องค่ะ เมื่อย ขนาดออกซ้ำนี่พี่น้อง อย่าดูถูกเด้อจ้ะซ้ำนี่นี่ก็ได้ ลิ้นออกจ้ะพี่น้องจ๋า ลองเฮ็ดเบิงบ่เชื่อ เมื่อยจ้ะ โอ้ย ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนเลยจ้าที่มารับชมรับฟังและติดตามเลยพี่น้องจ๋าเจอกันคลิปต่อไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋ามันจะมีนำเสนออีก โอ้ยเมื่อย เอาแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ จะเอาแบบที่ท่ายูเทิร์นตัวนี้เนาะมื้อนี้อันง่ายๆนะจ๊ะเนาะ ลองทำดูนะจ๊ะเมื่อยเมื่อยจ้ะบริหารเอวกับมือเนาะ พี่น้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เจอกันคลิปต่อไปเลยจ้ะพี่น้อง